ผัวเมียชาวลาวรีวิวเป็นแรงงานที่ไทยหนึ่งเดือนได้ ยี่สิบเอ็ด ล้านกีบเท่ากับทำงานที่ลาวหนึ่งปีเต็มๆ ตอนนี้มีเงินเก็บส่งให้ครอบครัว เผยเจ้านายไทยใจดีมาก ไม่เคยหักเงินจ่ายตรงเวลาแถมมีโบนัสให้อีก รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมรับฟังกันค่ะ ก่อนรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สามีภรรยาชาวสปป.ลาว ซึ่งเข้ามาเป็นแรงงานในไทย อัดคลิปวิดีโอผ่านช่อง YouTube บ่าวน้อยปากเซ ขอบคุณคนไทยที่ให้โอกาสตนและภรรยา ได้มาทำงานในเมืองไทยเป็นแรงงานอย่างถูกต้องตามกฎหมาย หากไม่มีคนไทยก็ไม่มีโอกาสแบบนี้ แม้ใครจะกล่าวหาว่าตนเป็นขี้ข้า ตนก็ไม่เคยว่าอะไรเลยเราสู้เพื่ออนาคตและความสุขของคนในบ้าน ใครจะมาบอกว่าเป็นทาสตนก็ไม่ท้อ โดยบ่าวน้อยเผยว่าเข้ามาทำงานที่เมืองไทยเจ้านายก็ไม่ได้กดขี่อย่างที่ใครพูดกัน ตนและภรรยาทำงานกันได้ สามหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาท โดยตนทำงานที่ร้านอาหารได้เงินเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท มีทิปและค่าอื่นๆให้อีก ส่วนภรรยาทำงานเป็นแม่บ้าน ดูแลสุนัขห้าตัว เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเช่นกัน ถ้าอาบน้ำตัดขนให้สุนัข เจ้านายก็จะมีเงินพิเศษให้อีก ทางเจ้านายไม่มีการหักเงินและจ่ายเงินครบทุกบาททุกสตางค์ตอนสิ้นเดือน และเมื่อคิดเงินจำนวนนี้เป็นเงินกีบแล้ว จะเป็นเงินประมาณ ยี่สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนกีบ ตนแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าจะสามารถทำเงินแต่ละเดือนได้ขนาดนี้ ทุกเดือนจะส่งเงินให้ทางบ้านของบ่าวน้อย สามพัน บาท ส่งเงินให้ทางบ้านของภรรยา ห้าพัน บาท และค่าใช้จ่ายสำหรับบ่าวน้อยและภรรยา คนละ หนึ่งพัน บาท เหลือเงินเก็บเดือนละประมาณ สองหมื่น บาท เหตุที่ตนอวยคนไทยเยอะมาก เพราะที่ไทยทำงานได้เยอะมากจริงๆ อย่าไปคิดว่าคนไทยเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ มันไม่ใช่อย่างที่คิดเลย แล้วบ่าวน้อยก็ยังได้เพิ่มเติมอีกว่า คนไทยดีกว่าบ้านเราเยอะ กิริยามารยาทดี จ่ายเงินดี ต่างกับเวลาที่คนลาวไปทำงานกับคนเวียดนามหรือคนจีน แต่โดนโกงไม่จ่ายเงิน แล้วถูกส่งตัวกลับบ้าน บางคนไม่มีเงินก็ต้องขอติดรถคนอื่นกลับบ้าน บางคนก็เดินกลับบ้าน ค่าแรงถูกไม่พอยังโดนโกงอีก แนะนำว่าใครที่จะมาทำงานในไทยให้เข้ามาอย่างถูกต้อง ไปทำบัตรให้ถูกต้อง ซึ่งจะมีกฎหมายคุ้มครองอีกด้วยครับ หลังจากที่โพสต์นี้ถูกแพร่กระจายไปในโลกโซเชียล ก็มีชาวเน็ตบางส่วนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะคะ เรามาดูความคิดเห็นของท่านแรกเลยค่ะ เขาได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ในอาเซียนเงินไทยแข็งสุด หากได้เงินแล้วแนะนำอย่าแลกเป็นเงินกีบนะคะ เก็บบาทไว้ดีที่สุดแล้ว ไม่ก็แลกเป็นเงินดอลลาร์ ยู เอส คอมเมนต์ถัดมานะคะ ทุกบ่อนทุกที่ก็มีทั้งคนดีและคนชั่ว คอมเมนต์ถัดมาค่ะ ยินดีด้วยขอให้ขยันซื่อสัตย์ต่อเจ้านายต่อไป คอมเมนต์ถัดมานะคะ โชคดีไปบางคนเงินเดือนหมื่นหนึ่งค่าห้องสามพันค่ากินอีกเหลือสี่ห้าพัน คอมเมนต์ถัดมานะคะ ขอบคุณคนไทยสิครับที่ใจดีแบ่งที่แบ่งอากาศให้หายใจ ไม่ว่าใครคนไทยรักหมดถ้ามาดี หากมาร้ายก็ร้าย ใจหายเช่นกัน คอมเมนต์ถัดมานะคะ ที่พูดมาก็ถูกครับ เดือนละหมื่นบาทหรือว่า ห้าพัน ถึง หกพัน บาท มันก็เกินเงินเดือนข้าราชการลาวทั่วไปแล้ว ข้าราชการทั่วไปนะครับ ผมคนลาวเองความจริงครับ ทหารชั้นน้อยเดือนละ สองพัน บาทหา สามพัน บาท เอาอะไรกินจากใจคนลาวครับ ผมคนลาวดูโปรไฟล์ผมได้ครับ คอมเมนต์ถัดมานะคะ เรารักเขาเขารักเรา คนลาวน่ารักขยันมีมารยาทดี ปัจจุบันให้ต่อพาสปอร์ตรายปีเรียบร้อย ค่าแรงเราให้รายวันตามงาน บางคนวันละ ห้าร้อย บาท บางคนวันละ แปดร้อย บาท กินกับเราเหมือนครอบครัว โบนัสรายวันตามความรับผิดชอบงานและความขยัน คอมเมนต์ถัดมานะคะ จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำ เจ้านายทุกคนไม่เอาเปรียบลูกน้องหรอกครับ ถ้าคนซื่อสัตย์และขยันเอาใจใส่หน้าที่การงานของคุณเอง คอมเมนต์ถัดมานะคะ สองคนรวมกัน สามหมื่น กว่าใช้กินแบบประหยัดเก็บเงินมีเงินเก็บนะนั่นว่าไป คอมเมนต์ถัดมานะคะ เคยไปนวดร้านที่กรุงเทพหมอนวดเป็นคนลาว แกว่าได้วันละ หนึ่งพัน รวมทิปด้วยก็เดือนละเกือบ สี่หมื่น บาท แกว่าลูกมีบ้านอยู่เพราะแกมาทำงานที่ไทย แล้วเนี่ยก็คือเรื่องราวคร่าวๆที่แอดนำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็คือผัวเมียชาวลาว รีวิวชีวิตเป็นแรงงานที่ประเทศไทย หนึ่งเดือน แต่รายได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ล้านกีบ ถ้าทำงานที่ลาวนะคะ รายได้ขนาดนี้ก็ต้องใช้เวลา หนึ่ง ปีถึงจะมีได้ค่ะ ก็อย่างที่ว่านะคะ เห็นคนลาวหลายๆท่านก็เลือกที่จะไปทำงานที่ต่างประเทศ โดยเฉพาะที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทยค่ะ แล้วเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จบแล้ว มีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไป สวัสดี บ๊ายบาย